กินข้าวมาแล้วแล้วคาบอะไรมาวุ่นวายไปหมดเลย เนี่ยไหนหรรษา อืมอืม
ขึ้นหาแม่สิ อะไรอ่ะฮะ ไม่อยากขึ้นมาเหรอ หืม
พี่เพลินเขาอยากลงไปข้างล่างจะแย่แล้วเนี่ย ป้าพี่เพลินลงไปหรรษาอยู่กับแม่ก่อนพี่เพลินไปทำ อ่ะ เดี๋ยวพาเพลินลงไปกับป้าแม่มัดก้นให้นะหนูหิวข้าวแล้วเนาะเมื่อกี้สลับกันไปกินเนาะ เนาะเนาะ เนาะ เนาะอ่ะไปแม่มัดตูดให้นะดูสิตาแป๋วแป๋วเลยคนสวยตาแป๋วพาเพลินแม่แม่ตกเตียงแม่ตกเตียงเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้จิ้ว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 จิ้วแม่ตกแล้วโอ้ยโอ้ย ไอ้กระดูกซี่โครงหัก เอามาแล้ว
มานี่มา
จิ้วโอ้ยโอ้ย อืม หรรษา ทำไมอย่างนั้นน่ะ ดูดู เอาอย่างอื่นมาคาบไปอ๋อคาบเชือกตัวเองขึ้นมาเพราะเชือกอยู่ที่ตัวอยู่ อ๋อ เชือกอยู่ที่คออยู่ อ่ะไปได้ยังอ่ะ ทำไมไปยังหรรษาจะไปยัง หรรษาไปไปป้าดูเสื้อดิตัวสั้นเดียวแล้วเหลือครึ่งนึงแล้ว เหลือคือนั่งท่าอะไรนี่ หรรษา
ทำไมอ่ะ
หรรษาขี้เหรอ
นั่งเลย ที่เมื่อเช้าเลย
<laughs> อะไรอะไรเนี่ยเอาไปแม่มัดก้นให้พาเพลินดีกว่าป่ะพาเพลินหิวข้าว สามานี่สามานี่หรรษามาหาแม่
อยู่กับแม่ภาษาอยู่กับแม่
ให้พี่ไปก่อน
ภาษาอยู่กับแม่
มานี่ เดี๋ยวป้าเขาดูไม่ได้คนเดียวเอามานี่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 
ภาษาอยู่กับแม่ก่อน
มามามาหาเพลินไปหาเพลินไป เร็ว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 เออป้าสาอยู่กับแม่ก่อนลูก นะป้าเขาลงมาให้ข้าวพี่เพลินก่อน เข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหมเท้าเปิดด้วยเนี่ยขึ้นที่นอนเดี๋ยวเช็ดเท้าก่อนนะเข้าใจป่ะขอเก็บที่นอนก่อนไหนดู <laughs> สภาพนี่สภาพหูพับ นี่สภาพหูหูใหญ่จัดเนี่ยเห็นปะมันเป็นแบบเนี้ยไหนเงยหน้าขึ้น <laughs> หมาไทยแท้ๆหมาไทยแท้ๆ ใช่ป่ะหรรษา หรรษานี่ อ๋อโอเคโอเคอะค่ะว่าหนูไปฉี่ไปฉี่ไปฉี่ โอเคเก็บเรียบร้อยวันนี้ไม่มีคู่บัดดี้ซีไมเลิฟอยู่ข้างบนห้องด้วย ที่นอนแม่โอกก็จะไม่พังนะคะแต่ถ้าอยู่พร้อมกันพี่น้องสองสีเนี่ย จัดไว้ดูดขนเก็บขนไว้ก็จะกระจุยเหมือนเดิมแต่ก็ต้องทำค่ะเพราะไม่งั้นขนมันจะสะสมแล้วก็หมักหมมเนาะ เราเป็นภูมิแพ้ด้วยก็ต้องเก็บนะคะ